รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตก็เงี้ยบางทีพลิกผันไม่ได้คาดฝันก็แก้กันไป มีเรื่องแปลกแวกมา featuring เปลี่ยนจากลำซิ่งมาเป็นลำไส้
แดดออกรัดรัดชัดร้องโชว์คอนเสิร์ตยกขวายกซ้าย ดึกดึกสลัวสลัวมีไส้กับหัวลอยไปไหน
รู้แหละชีวิตมันห่วยแต่หน้ายังสวยก็พอรับได้มองโลกแง่ดีอยู่นะสักวันเถอะนะเดี๋ยวก็หายกระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่ ไม่มีตัวแต่ว่ามีหัวใจ ไม่มีตัวมีแต่หัวกับไส้ลอยมาลอยไป เห็นเป็นไฟแวบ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 ต้องใช้แอปแวบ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 
และที่โยมทำมันก็เป็นการหยุดยั้งเชื้อกระสือ ที่อยู่ในตัวโยมผู้หญิงนี้ได้
หมายถึงที่ผมจับมือน่ะเหรอครับ
ใช่
ไอ้นี้แกเห็นข่าวยัง เขาแชร์กันไปทั่วเลย
ผมมันไม่ดีตรงไหน
ใช่คุณแคนจริงๆใช่ไหมคะใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะคนในรูปใช่คุณใช่ไหมคะคุณนี้ตอบหน่อยค่ะ
คนที่จับมือคุณนี้นะ ก็คือผมเอง
แปลว่ากำลังคบกันอยู่ใช่ไหมคะ
รูปที่พวกพี่ๆเห็น เป็นรูปโปรเจกต์ใหม่ระหว่างมหิงสากับ J Music ครับ อ๋อ คุณเปรี้ยวคุณแคนครับ ผมขอคุยกับคุณนี้ส่วนตัวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไปสิคะ ไปค่ะ
คุณนี้ไม่ได้โกรธผมใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะเรื่องแค่นี้เอง
ที่ผม หึงคุณนี้ขนาดนี้ จริงๆแล้ว ผมชอบคุณนี้นะครับ คุณนี้ คิดเหมือนกันหรือเปล่าครับ เรา ลองคบกันดูไหมครับ
นี่เองก็รู้สึกดีกับคุณแบงค์นะคะ แต่เราเพิ่งจะรู้จักกันไม่นานเอง ให้เวลานี้หน่อยได้ไหมคะ แต่ว่า มันไม่ใช่ว่าคุณแบงค์ไม่ดีนะคะ นี่อยากจะโฟกัสเรื่องงานจริงๆนะคะ ไหนจะเรียลลิตี้ไหนจะคอนเสิร์ตใหญ่อีก คุณแบงค์เข้าใจนี้นะคะ
ผมเข้าใจครับ ผมจะรอคุณนี้นะครับ ถ้าคุณนี้พร้อม ผมจะทำให้คุณนี้ยอมรับ แล้วก็ยอมคบผมให้ได้ คุณสองคนคบกันใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นะคะ
ปฏิเสธไม่คิดเลยนะ
สองคนนั้นต้องบอกชอบกันแน่ๆเลยอะ
ทำไมคุณเปรี้ยวถึงคิดแบบนั้นล่ะครับ
อ้าว นี่คุณแคนไม่รู้เหรอคะว่าคุณแบงค์เนี่ยเขาชอบไอ้นี้แล้วยิ่งตอนนี้นะมีข่าวคุณแคนอยู่คุณแบงค์เขาไม่ปล่อยไอ้นี้หลุดมือไปหรอกค่ะ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรื่องรายการผมจัดการเอง
ครับ
ผมไปนะครับ งั้นเดี๋ยวผมโทรหานะครับ
ค่ะ
นี่คุยอะไรกันอะบอกมาดิ
ไม่มีอะไร
หรือเขาขอแกเป็นแฟน
ใช่ไหม
ไอ้เปรี้ยว
พร้อมกันเลยนี่ไปประชุมเลย
ค่ะ แค่นั้น
ลงทุกเพจ ดังแต่เรื่องเฉาๆไปทั่วแบบเนี้ย ถึงจะแก้ตัวแล้วอะแต่คิดว่าคนฟังจะฟังจริงๆหรอคะคุณป๋า
ใช่ค่ะคุณป่าขาคนก็เชื่อกันค่อนประเทศแล้วค่ะว่านักร้องสาวควงลูกเจ้าของค่ายพากันขึ้นคอนโดถ้ามันแก้ตัวไปถ่ายรายการอะไรนั่นอีกโอ้ยใครก็จะเชื่อคะป่าขา
ใช่ค่ะถ้าคุณป๋าไม่ลงโทษอะไรเลยแบบเนี้ยจะเสียหายต่อบริษัท J Music ของเรานะคะพาฝันเป็นห่วงนะคะเลยเตือนนะคะ
หืมห่วงหรืออยากดัง แหมได้โอกาสทีนี้สาดโคลนใหญ่เลยนะ
นี่ ฉันอุตส่าห์พูดดีๆด้วยนะเยเปียวเพราะเห็นกับบริษัทหรอก พาฝันเป็นห่วงบริษัทจริงๆนะคะคุณป๋าคุณป๋าต้องจัดการกับข่าวแย่ๆแบบนี้นะคะ นี่นะเนี่ยชอบหาเรื่องมาให้บริษัทเราทุกทีเลย ขืนปล่อยไว้อะจะแย่ไปกันหมดนะคะ
ฉันเนี่ยนะชอบหาเรื่อง
เรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง
คุณป๋าต้องมีบทลงโทษนะคะถ้าคุณป๋าใจดีเกินไปอ่ะ ก็จะมีคนได้ใจ
ใช่ ถ้าผมใจดีก็จะมีคนได้ใจ เหมือนที่ผมใจดี จนคุณได้ใจ ชี้นิ้วสั่งผมทำนู่นทำนี่ในบริษัทเนี่ยนะ ใช่ไหม
ทำไมหวยมาออกที่ฝันนะ
เรื่องนี้นะเนี่ยนะ แคนกับคุณแบงค์อ่ะเขาก็จัดการเคลียร์เรียบร้อยแล้วไง แล้วไม่ต้องห่วงนะ <laughs> ผมเตรียมข่าวดีของบริษัทไว้กลบข่าวเสียเรียบร้อยแล้ว
ข่าวดีอะไรคะ
<laughs> ข่าวเรื่องเปิดตัวนักร้องคนใหม่
นักร้องใหม่นักร้องคนใหม่
นักร้องคนใหม่ ใครอะคะ
เฮ้ย เปิดสิ ครับ
แก เราไม่อยู่แป๊บเดียวทำไมโดนัทมันได้ขึ้นเป็นนักร้องอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณป่าเขาคิดอะไรวะ
มีอะไรหรือเปล่า
เป็นไร เปล่า ไม่มีอะไร
เป็นไง นักร้องคนใหม่ของเรา
พาฝันไม่เห็นด้วยค่ะ คุณป๋าจะกลบข่าวโดยเอานางโดยเอาโดนัทมาเป็นนักร้องแทนเนี่ยนะคะ
จริงค่ะป๋าขาหวานก็ไม่เห็นด้วยค่ะหวานว่าไม่เห็นจะได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ผมว่าได้ อย่างน้อยโดนัทเนี่ยเขาก็มีความสามารถมากกว่าใครหลายๆคนในนี้ ยังไงผมฝากทุกคนช่วยดูแลโดนัทในฐานะนักร้องคนใหม่ของบริษัทด้วยแล้วกัน
ซ้อมยั่วคุณป๋าอยู่เหรอ คนอย่างแกเนี่ยนะ จะเป็นนักร้องได้
ทำไม คนอย่างฉันนี่มันทำไม
ก็คนอย่างแกเนี่ย คงเป็นได้แค่ นักร้องบนเตียง คิดว่าจะดังได้จริงๆเหรอ ไม่ได้ดูสารรูปตัวเองเลยโอ๊ย แกกล้าผลักฉันหน่อยอีโดนัท
ตอนนี้นะ แกกับฉันเนี่ยมีศักดิ์เท่ากัน โอ๊ย ไม่สิ อีกหน่อยเนี่ย ฉันก็คงดังกว่าคนแก่ๆแถวนี้แหละ
ทำอย่างนี้กับน้องได้ไงเนี่ย ออกไป
ฉันเห็นอะไรแปลก
ฉันก็เห็นอะไรแปลกๆเหมือนกัน
ๆแกเห็นเหมือนกันใช่ปะ
ใช่
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่